สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เขามารับชมแนวทางและก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะ มาพบกับแนวทางฮานอยจ้าฮานอยสูตรเม็ดเดียว มื้อนี้วันที่สิบเอ็ดเดือนหกจ้า มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจะมื้อนี้วันอังคาร สำหรับผล ฮานอยเม็ดเดียวของวันที่สิบวันจันทร์ สำหรับวันจันทร์หน่วยเม็ดเดียวเด่นไปที่เจ็ดวิ่งลูดจ้า สำสำหรับผลรอบแรกเฉพาะกิจหนึ่งสี่ห้าบนพลาดไปสองตัวล่างเฉพาะกิจเจ็ดแปดมาตรงตรงเปิดมารอบแรกคือปังเลยตรงตรงตัวเน้นเต็มเต็มเจ็ดแปดเด่นเจ็ดวิ่งลูดเจ็ดมา สำหรับรอบพิเศษ หนึ่งสามหกล่างสามสามพลาดไปสำหรับรอบปกติจะผ่านไปเนาะผลคือสี่หกห้าล่างเก้าศูนย์ อ่ารอบ Vip จะหกศูนย์แปดล่างห้าศูนย์สำหรับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวของเฮามื้อนี้มารอบแรกเลยเนาะมารอบเฉพาะกิจแล้วก็หายจะเจาะจ่อยไปเลยเนาะจ้ะ อ่าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่นำไปเป็นแนวทางของ ฮานอยเฉพาะกิจก็ยินดีด้วยมันจะส่วนสามหน่วยนี่คือผ่านไปเนาะจ้ะอ่าสำหรับมื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้าสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวฮานอยนี่แอดจอยลงให้สองสูตรเนาะมีเม็ดเดียวแล้วก็มัดรวมจ้าแนวทางของเฮาสีมาตามสูตรหรือบ่มื้อนี้รอลุ้นไปพร้อมๆกันจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบจังใดก็จังปล่อยตามเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบสามารถปล่อยผ่านได้จ้าแนวทางกะ มีเข้ามีรูดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันจ้ามื้อนี้ขอให้มาปังๆละกันจ้าสำหรับ ฮานอยเม็ดเดียวของเฮาจ้า อ่ะเมื่อวานจับเลขเด่นบ่ได้ ก็เลยมาได้แค่รอบเฉพาะกิจรอบเดียว สำหรับวันนี้ให้ไปที่เด่น เจ็ดวิ่งลูดจ้านะมื้อนี้เด่นตัวเดิม สำหรับเด่นเจ็ดวิ่งลูดเจ็ดมื้อนี้จับคู่ไปที่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปดตามด้วยเจ็ดเก้า สำหรับเม็ดเดียววันนี้ขอเน้นไปที่ เจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดสอง ตามด้วยเจ็ดสามจ้า สำหรับเม็ดเดียวนี่ก็คือลากเงาซีน้อยจ้าเฉพาะกิจถึง Vip หรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี มักอยู่ในรอบใดมื้อนี้ก็จดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งละกันจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้า ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า